ช็อกกันทั้งเวที วิตเทเกอร์ ปิดเกมสุดโหดจบแค่ยกแรกซิวแชมป์ WBC Silver คลิป ถือเป็นชัยชนะสุดสวยหรูของเบนวิตเทเกอร์กำปั้นฟอร์มแรงชาวอังกฤษที่เดินหน้ากวาดชัยต่อเนื่องเป็นไฟท์ที่ สิบ ที่สังเวียนเนชั่นแนลเอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีขึ้นสังเวียนพบกับเบนจามินกาวาซีกำปั้นชาวเยอรมนีในการชิงแชมป์เข็มขัดเงินสภามวยโลก WBC Silver รุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ว่าง ก่อนเจ้าตัวใช้เวลาปิดบัญชีอย่างรวดเร็วเพียงแค่ สอง นาที สิบห้า วินาทีของยกแรกเท่านั้นหลังจัดการถลุงคู่ชกลงไปกองถึงสองครั้งก่อนที่กรรมการจะโบกมือยุติการชกทันที